รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวันสามสิบเอ็ด ร่วมกับ กสทช และกทปส ร่วมด้วย พี เจ Outsourcing เค ที ดี House ภูมิใจเสนอ Flyworm หนอนน้อยผจญภัย ตอนที่ สิบเจ็ด วิชากระโดด
โยนมาโยนมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้เลยโยนมา
เอาละเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวิชากระโดดกันนะทุกคน เข้าประจำที่ได้แล้ว เรียงแถวกันให้เป็นระเบียบได้แล้ว การกระโดดเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายของเรา โดยครูจะให้พวกเธอกระโดดจากเส้นตรงนี้ไปให้ถึงตรงโน้น
โอ้
โอ้โห
โห เราจะกระโดดถึงได้ยังไงล่ะหนอนแก้ว
นั่นสิเราทำได้แค่กระดึบเท่านั้นเองนะ
คราวนี้ก็ถึงตาซันนี่แล้ว มามา
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เออนักเรียนคนต่อไปมาได้เลยนะ
ไม่เป็นไรนะซันนี่
เสียใจจังเลย อยากกระโดดให้ได้ไกลกว่านี้ อย่างน้อย สักนิดนึงก็ยังดี
อืมไม่เป็นไรนะครั้งแรกนะ
เอาเจ้าหนอนซันนี่ เจอกันอีกแล้วนะ เป็นยังไงบ้างอะ
สวัสดีครับ พี่ตั๊กแตน ดีใจจังเลยที่ได้เจอนะครับ ตอนนี้ ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนแมลงแล้วนะ
ดีใจด้วยนะซันนี่ ฉันเองก็เรียนจบมาจากโรงเรียนนั้น สมัยเรียนฉันเป็นนักกีฬากระโดดสูงด้วยนะ
งั้น ช่วยสอนผมกระโดดสูงหน่อยจะได้ไหมครับ
ได้สิ นี่เลยรองเท้าสปริงคู่ใหม่วิบวับวิบวับ รับรองว่าคราวนี้ไม่พังมีแต่ปังอย่างเดียว
ฮะ ไม่ ไม่เอาดีกว่าครับ ตกลงมารอบที่แล้วเจ็บมากเลย แต่ ผมอยากจะกระโดดสูงๆได้ด้วยตัวเองมากกว่านะครับพี่ตั๊กแตน
ถ้าเธออยากกระโดดได้สูงแบบที่ไม่ต้องใช้รองเท้าสปริง เธอก็ต้องฝึกฝนการกระโดดให้ได้ แบบที่ฉันเคยบอกกับเธอไง เกร็งตัวแล้วฮึบ
ว้าว สูงจัง นายต้องทำได้ นายทำได้ ซันนี่ ไม่มีอะไรที่นายทำไม่ได้ ฮึบ เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะซันนี่ เธอไม่จำเป็นต้องเสียใจเลยในสิ่งที่เธอทำไม่ได้ เราต่างก็มีความถนัดกันคนละแบบ
แต่ผมกระโดดแบบเพื่อนๆเขาไม่ได้อะฮะ
เพราะว่าเธอไม่ถนัดการกระโดดยังไงล่ะ และในวันหนึ่งเธอจะต้องเจอสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ทำได้ดีในอนาคตแน่นอน เพียงแค่ตัวเธอต้องค่อยๆฝึกฝน แล้วก็หาความถนัดของตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วสักวันเธอก็จะเจอแน่นอนซันนี่
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่เจอล่ะครับคุณครู
ไม่มีใครที่จะหาไม่เจอหรอกนะซันนี่ เราต่างก็มีความพิเศษด้วยกันทั้งนั้น เธอเองได้เกิดมาเป็นหนอน นั่นก็คือความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเธอ วันนี้เธอกระโดดไม่ได้ แต่ในอนาคตเธอจะบินได้ และเป็นผีเสื้อที่มีปีกแสนสวยเชียวนา
ว้าว จริงด้วยครับคุณครู
ถ้างั้นก็อย่าเสียใจไปเลยนะซันนี่
อ่า ครับผม ผมเป็นหนอนที่โชคดีที่สุดในโลก
<laughs> คนเราไม่สามารถเก่งไปซะทุกเรื่อง ขอแค่เพียงจงค้นหาความถนัดนั้นของตัวเองให้เจอ